แล้วก็มาพูดคุยนะครับ คือเก่าแหละนะครับ วันนี้ก็วันที่ 11 พฤษภาคม 68 นะครับ บางพื้นที่นะครับก็เลือกตั้งนายกเทศบาล สมาชิกเทศบาลนะครับ บางพื้นที่ก็บ่ได้เลือกพร้อมกันพี่น้อง ก็มันแล้วแต่พื้นที่นะครับ บางทีเพิ่นเบิดวาระนะครับ นายกหมดวาระก่อนวัยอันควรก็มีนะครับ ก็จะเป็นด้านกฎหมายหรือว่าด้านอิหยังก็แล้วแต่พี่น้อง ด้านสุขภาพบางคนก็ลาออกก่อนนะครับ ก็ <coughs> มาพูดคุยครับกับบรรยากาศเลือกตั้งนี่แหละนะครับ <coughs> คือมันก็เป็นเรื่องคู่กันอยู่แล้วพี่น้องกับการเลือกตั้งบ้านเรานี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิงกันนะครับ ภาษาคือการยิงกัน การสาดกระสุนใส่กันนะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ คือยิ่งเศรษฐกิจบ้านเรายิ่งแย่นะครับ หรือก็ทั่วโลกก็ยิ่งแย่แบบนี้นะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่คนทุกคนกำลังหานะครับ ไขว่คว้าทุกมื้อ เพื่อให้มีอยู่มีกินก็คือเงินนี่แหละพี่น้องนะครับ บางครั้งนี่ก็รู้พี่น้องว่ามันผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม ผิดนั่นผิดนี่นะครับ แต่ยังไงพี่น้อง ชีวิตนะครับ ชีวิตมันก็ต้องกินต้องใช้ต้องอยู่นะครับ บางครั้งนี่นะครับ มันก็ต้องยอมพี่น้อง คือเราจะไปเลือกอุดมการณ์นี่ที่มันกินไม่ได้นี่ ก็บ่แม่นนะครับ บางครั้งต้องยอมละทิ้งอุดมการณ์นะครับ เพื่อความอุดมสมบูรณ์นะครับ ทุกคนเป็นหมดแหละครับ มนุษย์นะครับ จะบอกว่าจะไม่เป็นนี่มันก็หาคนแบบนั้นคือสิยากพี่น้องนะครับ เมื่อเฮาบ่มีกินนะครับ ต้องเข้าใจนะครับ มันก็ต้องดิ้นรนกันไปนะครับ เขาหยิบยื่นมาเฮาก็เอานะครับ ไม่ได้เป็นลักเล็กขโมยน้อยเนาะนะครับ ก็เอานะครับ จะกาไม่กาก็อีกเรื่องหนึ่งก็อย่างว่าแหละนะครับ FC นะครับ ก็ต้องเลือกนะครับ คือสภาพเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ เขาบอกตามตรงพี่น้องนะครับว่าบางครั้งกฎหมายนะครับ มันไม่สามารถทำให้เรามีอยู่มีกินได้พี่น้อง ความจริยธรรมความดีนะครับ บางครั้งนี่นะครับ มันซื้อบ่ได้พี่น้อง มันเติมน้ำมันรถบ่ได้นะครับ มันซื้อหมูซื้อไข่ซื้อน้ำมันพืชมาทอดไข่ไม่ได้นะครับ มันกินบ่อิ่มท้องนะครับ อันนี้ต้องบอกเรื่องจริงเลยนะครับ มันกินไม่อิ่มท้องนะครับ คือบางครั้งก็ต้องเลือกแหละครับ เหมือนกันพี่น้อง ถ้าผมอดๆอยากๆผมก็ต้องเอานะครับ แม่นบ่ล่ะ ก็เอาไปแล้วเราก็ไปซื้อของซื้อหยังมา ก็ว่ากันไปพี่น้อง บางคนก็อาจจะไปสังสรรค์ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่แต่ละคนนะครับ ก็อย่างว่าแหละนะครับ คือแล้วแต่ใครจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่เพิ่นนะครับ แต่นี่พูดถึงความจริงพี่น้องว่าบางครั้งเนี่ยนะครับ ชีวิตน่ะ เฮาสิไปยึดติดกับความถูกต้องเลยมันก็บ่ใช่นะครับ บางครั้งนี่เฮาก็ต้องยอมบ้างพี่น้อง เพื่อการมีอยู่มีกินนะครับ เพื่อการดำรงชีพนะครับ ไอ้ความสำคัญของกฎหมายนะครับ กฎความถูกต้องนะ มันบ่อิ่มนะครับพี่น้อง มันกินไม่ได้นะครับ อย่างที่โบราณว่าซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นานนี่ ในยุคสมัยนี้นี่มันใช้บ่ได้พี่น้อง ไอ้คนที่ร่ำรวยอะ เขาก็มีแต่คดมาแหละพี่น้อง เขามีแต่งอมาเนี่ยนะครับ อันนี้พูดถึง บ่ได้พูดถึงคนทำมาหากินนะครับ อันนี้พูดถึงว่านะครับ เราก็เห็นกันอยู่คนที่อยากเสพอำนาจอย่างเงี้ยนะพี่น้อง เพื่ออะไรล่ะพี่น้อง เขาก็ฮู้อยู่แล้วนะครับ เขาไม่มีตรงๆหรอกครับ ถ้าพัฒนาจริงๆนะครับ ป่านนี้ประเทศเรามันหลักกิโลเป็นทองคำไปแล้วนะครับ ถนนทุกสายคงจะโรยด้วยพรมแดงไปแล้วมั้งนะครับ อันนี้ก็เล่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตนะพี่น้องที่เห็นนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบคลิปไว้เท่านี้นะครับพี่น้องเนาะ นะครับ พาดูบรรยากาศบ้านๆอย่างนี้แหละพี่น้อง ถนนที่ตามหมู่บ้านบ้านนอกเฮายามมื้อเช้าประมาณนี้แหละนะครับเนาะ นะฮะ